มาค่ะ วันนี้ไม่อยากออกไปข้างนอกนะคะ ไปทำแพนเค้กทานกันค่ะ เคยลองทำแล้ว 2-3 ครั้งประสบความสำเร็จ แต่วันนี้เพชรจะลองทำด้วยสูตรของเพชรเองค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ที่เพชรมีสลับแล้วนะคะ มีกลิ่นวานิลา มีเบกกิ้งพาวเดอร์ด้วยที่ทำให้ฟู วานิลามี2ขวดเลย แล้วก็มีน้ำผึ้งด้วย ไปทำกันค่ะเพื่อนๆ สูตรของเพชรวันนี้ก็คือ เคลียร์ตู้เย็น สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เพชรจะมาเคลียร์ตู้เย็นนะคะ เพชรทำแป้งเรียบร้อยแล้ว ทานคนเดียวค่ะ จะเป็นแพนเค้กสไตล์เพชร แม่ครัวมือใหม่นะคะ จะลองทำแพนเค้กค่ะ ศึกษารายละเอียดมาแล้ววันนี้ มาดูกันว่าไอรายละเอียดที่เราศึกษากับการทำจริง จะช่วยเราได้ไหมคะเพื่อนๆ เขาบอกว่าให้เอาเนยลงไปทาเฉพาะกับขอบ ไฟน่าจะอ่อนไปนะ เดี๋ยวเพิ่มไฟค่ะเพื่อนๆมา เอาเบอร์ 5แล้วกัน เขาบอกว่าให้เอาเนยเนี่ยทาเฉพาะขอบมัน จะได้ไม่ติด เพชรก็ผสมแป้งตามใจชอบนะคะ สัดส่วนที่เขาให้มาก็ไม่ทำไม่ใช้ ใช้ใจปรารถนาค่ะ อุปกรณ์มีครบใส่ช็อกโกแลตลงไปด้วย กระทะร้อนยัง โอ้ รอกระทะร้อนก่อน เติมเนยเข้าไปอีก ตามขอบๆนะคะ เนี่ยแหละแพนเค้ก ถ้าสูตรนี้รอด เดี๋ยวทำให้ฝรั่งกิน ลงเลยค่ะ อันแรก เบาไฟหน่อย โอ้ย เพชรรีบเอาออกเกินไปหรือเปล่า ทำขนมเขาว่าต้องใจเย็นๆ ทำของกินนะ ไฟแรงไม่ได้ เพราะไฟแรงแล้วจะขนมสุกไม่ฟู แต่เพชรเนี่ยไม่น่าจะมาดีด้านทำขนมนะ อันที่สอง อันที่สองกำลังลง มีช็อกโกแลตด้วย อุ๊ย อันนี้มันลงไปแล้วอ่ะ ขึ้นมาก่อน ใส่ช็อกโกแลตไปด้วยเพื่อนๆ นั่งตีแป้งต้อง 15 นาที สูตรตามใจฉัน ไข่ไม่มี มีช็อกโกแลต มีนม มีน้ำตาล มีวานิลาด้วย อ่ะ รอดูกันค่ะ มาดูอันแรกกันค่ะ ทำไมไม่เหลืองเลยอะ ดูแป้งด้านด้วยอ่ะ ใส่ผงฟูนะ เวลาไม่ใส่ไข่แล้วมันไม่ฟูเหรอ ไม่ใช่นะ ผงฟูก็ใส่ ช็อกโกแลตลงไป ทำไมมันดูไม่ฟูอ่ะ อ้าว กลับเร็วไปแล้ว วันนี้เพชรตื่นเช้ามานะคะ มีความรู้สึกอยากทานแพนเค้กค่ะ ไม่อยากออกไปข้างนอก เพราะว่าข้างนอกฝนตก เดี๋ยวเพชรให้ดูนะคะ ฝนตก วันนี้จาการ์ตาฝนตกค่ะเพื่อนๆ อึมครึม ธันวามกรากุมภาจาการ์ตาฝนตกค่ะ เพชรไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่ฝนจะหยุดตก มีไข่ ไม่มีไข่ค่ะเพื่อนๆ สูตรวันนี้จะใช้การทำแพนเค้กแบบไม่มีตู้ ไม่มีไข่ ไม่มีตู้ ไม่มีไข่ ตะแดนมาแล้วแพนเค้กของเพชรทำไมมันไม่ฟูอย่างเงี้ย มันแบบใส่ผงฟูนะใส่ผงฟูแต่มันดูด้านมันเหมือนมะพร้าวอ่ะ มันไม่เหมือนแพนเค้กเลย มาลองชิมกันค่ะ ลองชิมกันค่ะ เดี๋ยวจะรู้ว่าเพชรเหมาะจะทำขนมขายหรือเปล่า เหมาะจะทำขนมให้ฝรั่งกินหรือเปล่า อันนี้ใส่ช็อกโกแลตไปนะคะ เหมาะที่จะเป็นขนม บ้าบินมากกว่าเป็นขนมแพนเค้กค่ะเพื่อนๆ ความเหนียวนุ่ม โอ้โห ถ้าทำบ้าบิ่นนี่น่าจะอร่อยนะคะเพชรทำแพนเค้กทำไมมันไม่ฟู เสียใจไม่เป็นไร เดี๋ยวคราวหน้าลองใหม่ ยังจะลองอีก